รัฐบาลจะไม่เข้าไปแทรกแซงเพียงแค่จะโชว์ว่าฉันนำ
อืม
ไม่นี่คือเหตุการณ์เพื่อชาติ
ครับ
ทหารกำลังทำหน้าที่เต็มที่หน้างานก็แย่เต็มที่แล้วเหนื่อยเต็มที่แล้ว
อืม
เพราะนั้นรัฐบาลจะถอยมาอยู่ในหน้าที่ของการอำนวยความสะดวก
ครับ
อำนวยด้านยุทธบริการทั้งหลายที่ทางทหารต้องการขณะเดียวกันสำคัญที่สุดที่ทหารต้องการเสมอนี่ทหารพูดเองนะครับคือความชัดเจนจากฝ่ายรัฐบาล
ครับ
ว่าขณะนี้เรากำลังจะเรากำลังปีนรั้วอยู่หรือเราจะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเช่น ในขณะที่กัมพูชาเสริมกำลังตลอดแนวชายแดนไม่มีทีท่าว่าจะเคารพข้อตกลงหยุดยิง
ครับ อย่างเมื่อวานในรายการเนี้ยคุยกับตัวแทนฝั่งกองทัพเขาบอกว่าน่าจะเหมือนกับว่ามีการเสริมกำลังเพิ่มอยู่ด้วยซ้ำ
ที่ที่ที่มาเลเซีย วันนี้เขายืนยันแล้ว
ครับ
ประเด็นคือในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเราก็สรุปได้แล้วว่ากัมพูชายังไม่มีเจตนารมณ์สันติภาพ
ครับ
นะ ตรงนี้เราก็ต้องตัดสินใจทางการเมืองว่าเราจะข้ามเส้น ไปสู่การโจมตีก่อนที่หนักกว่านี้หรือไม่นี่คือการตัดสินใจทางการเมือง
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเราก็มีข้อจำกัดเช่น เรื่องข้อตกลงภาษีไทยสหรัฐ กำลังจะมีผลอยู่ภายในสองสามวันนี้แหละ
ครับ
จะหมด deadline แล้วและสหรัฐเองเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามเข้าไปรวมกัน
อืม
ระหว่างเรื่องกัมพูชากับเรื่อง tariff ซึ่งมันคนละเรื่องกันแต่เขาเป็นผู้มีอำนาจที่จะชี้นำเราต้องการสิ่งของจากเขาเพราะเขาก็เป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์
ครับ
พูดง่ายๆก็คือว่าเราพยายามดึงเวลาในช่วงนี้พอสมควรเพื่อให้เรื่องภาษีนั้นจบ
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยเราจึงจะมาสู้รบเต็มที่ด้านแสนยานุภาพเราไม่ได้กลัวเลยอยู่แล้ว
ครับ
สิ่งที่เราอาจจะเกรงอยู่บ้างคือเราไม่อยากเสียจุดยืนของสุภาพบุรุษ
อืม
จุดยืนของประเทศที่เป็นพลโลก ที่มีความประพฤติที่ถูกต้องตามหลักสากล
ครับ
เพราะขณะนี้ทุกคนเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับหมายความว่าประเทศต่างๆก็ส่งสัญญาณมายังประเทศไทยว่าพอใจในจุดยืน
ครับ
ที่เขาชมที่สุดเนี่ย และเขารู้ในฐานะประเทศอย่างเดียวกันเนี่ยว่ามันยากแค่ไหนคือการคงจุดยืนทวิภาคี
อืม
มันง่ายมากที่จะบอกว่าช่วยหน่อย ไอ้คนนี้มาบังคับคนนี้หน่อย
เฮ้ยมาช่วยมาช่วยมาช่วยกันเจรจาหน่อยมามาอ่ะอ่ะ
เอาคนนี้มาจี้หน่อย มันไม่ยากมันไม่ยากแต่ว่าสิ่งสำคัญคือว่าเราไปขยายสงคราม
ครับ
ในการทำแบบนั้นเพราะนั้นประเทศไทยจึงคงไว้ว่าในเมื่อเป็นปัญหาแค่ช่องบก
อืมอืม อืม
และจะทะลึ่งไปทำอะไรที่จันทบุรีตราดด้วย
อืม
จะไม่มีปัญหาอะไรที่อื่นด้วยก็มีปัญหาตรงไหนก็ตรงนั้น
อืม
ไอ้นี่กัมพูชาจะมีวัตถุประสงค์อื่นเราก็ชี้บอกว่า เราจะอยู่ตรงนี้เราจะแก้ตรงนี้
ครับ อืม
แต่เพื่อความแฟร์นะครับกัมพูชาปากเก่งเบียงนั้นนะ
ครับ
แต่ความจริงกัมพูชาก็ยอมรับกฎเกณฑ์พื้นฐานทั้งหมดนะ
อืม
เช่น เจ บี ซี ก็เข้าร่วมอีกแล้ว
ครับ
เพราะถ้าหากว่าตัวเองได้ชัยชนะสามารถจะเอาเรื่องไปตีปี๊บทั่วโลกได้เขาไม่เข้า เจ บี ซี หรอก
อืม
เขาไม่กลับมาหรอก
อืมอืม
นี่คือจุดไม่ติดศาลโลกก็ไม่ติด
ครับ